สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้แม็กจะพามาชมนะครับ หรือว่ารีวิวนะครับ เจ้า Wildtrak นะครับ คันด้านหลังนะ สีขาวดำนี่นะ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทำไมถึงแพงกว่าหมื่นหนึ่งสีของเขาเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาเลยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวแม็กจะพาไปดูนะครับว่า Next Gen คันนี้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็น Raptor วี หก นะครับ เป็นโลโก้ FORD นะครับ สีขาวตัดดำนะ โลโก้ Ford สีขาวตัดดำนะครับ ไฟด้านบนไฟสิวทั้ง สาม เม็ดนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะครับ เลือกเป็นสีขาวได้นะ เดี๋ยวเรามากันที่กันชนนะครับ กันชนนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ สีโครเมียมนะ ห่วงลากจูงนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มามากันที่ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดตัดหมอกนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะตัวนี้ มาที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอ่าจะมีเส้น Daytime Running Light นะครับ อยู่นะครับ ตัวนี้ใส่ครอบครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับ โลโก้ Ranger ชัดเจนเลย ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเรามากันที่ฝากระโปรง ฝากระโปรงนะครับ อ่า เป็นสกู๊ปทรงฟิต อันนี้จริงๆอ่ะมีตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะครับ อันนี้อ่าลูกค้ามาติดตัวใหม่นะ เป็น Next Gen นะครับ เป็นสีขาวตัดดำนะครับ ลายแรดนะครับ เพิ่มเพิ่มความอ่าความสรีระของรถให้ดูคมขึ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อ ซุ้มล้อหกนิ้วแบบปักหมุดนะครับอ่าจะเห็นนะครับว่าเป็นตัวต่อกันสองชิ้นนะครับ ซุ้มล้อแบบปักหมุดนะครับ มาต่อกันที่แม็กนะครับ แม็กนะ แม็กยี่สิบนะครับอ่าซีรีส์ยางนะครับ เดี๋ยวแม็กดูแป๊บหนึ่งอ่าสามศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับ ตัวนี้ออฟลบสี่ออฟลบสี่สิบสี่ครับ ตัวนี้ปีกนกเดิม ปีกนกเดิม เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่แก้มข้าง แก้มข้างนะครับ สัญลักษณ์นะครับเทอร์โบ สีดำตัดสีกาไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่กันที่ชานบันไดเลย ชานบันไดนะครับอ่าของแฮมเมอร์นะครับบันไดเหล็กนะครับ คือต้องบอกว่าตัวนี้มีตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบนะครับ อาจจะขึ้นลำบากนิดนึง แต่ว่าได้ความหล่อแน่นอนนะครับ ตัวนี้อ่ะเรามาต่อกันที่ เบ้ามือจับคันนี้ใส่เบ้ามือจับทั้งสี่ประตูชัดเจนนะครับใส่ให้ครบแล้วนะครับฟิล์มติดแล้วนะครับอ่าคิ้วกันศาสตร์ติดแล้วนะครับอันนี้ ลูกค้าเสริมนะครับเสริมอ่าล็อกอันนี้จะล็อกกับตัวราวหลังคานะครับเป็นอ่าชุด อ่าติดอ่าใส่สัมภาระนะครับ ของ Hamer นะครับ ใส่อุปกรณ์ของ Hamer นะครับแบบมีไฟด้วยลูกค้าติดไฟแล้วนะครับนี้เปิดไฟได้นะเปิดไฟได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลัง อ่าสติกเกอร์สติกเกอร์นะครับ สาดโคลนเนี่ยต้องบอกว่าเลือกได้ลูกค้าเลือกได้เลือกแบบได้ให้แม็กออกแบบให้ได้นะครับดังนั้น เรื่องสติกเกอร์ไม่มีปัญหาออกแบบได้เลือกได้เป็นเป็นโอ้โหเป็นร้อยลายอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ roll bar นะครับอันนี้เป็น sport bar นะ sport bar สีกาไฟตัดสีโครเมียมนะครับ มากับเจ้าไว Wildtrak เลยนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างนะบอกแล้วว่าโช้คเนี่ยครับ Next Gen นะครับเป็นโช้คแยกนะครับโช้คแยกไม่ได้ไม่ได้อยู่เชสซีแล้วนะแยกออกมาจากตัวเชสซีแล้วนะครับตัวนี้ โอเค ที่เหยียบครับที่เหยียบขึ้น นะครับข้างข้างท้ายกระบะอ่ะแม็กเรียกถ้าความภาษาบ้านๆอ่ะข้างท้ายกระบะแม็กไม่เหยียบยางแล้วเพราะบางทีอ่ะลื่นเหยียบยางแล้วลื่นไง ขึ้นนี่เลยข้างท้ายกระบะร้อยโลนะเราขึ้นได้แล้วสบายแล้วไม่ลื่นแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกัน ด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ครอบไฟมาให้ด้วย ครอบดำนะครับ สัญลักษณ์ Ranger ครอบไฟท้ายนะครับดำหล่อๆเลยอ่า เดี๋ยวแม็กจะไล่ไปดูไปเรื่อยๆไฟเบรกนะครับอยู่ที่ เปิดนะครับ ที่เปิด แล้วก็ อันนี้ติดครอบ ครอบฝาท้าย Ford นะครับเว้นตรงกลางไว้อันนี้ แม็กมั่นใจว่าน่าจะเป็นอ่าเหนือเหมือนจะเหมือนของ gen เก่านะมันเลยมันเลยดูไม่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 เข้าเท่าไหร่ไม่เข้าไม่เข้าไปรูปเท่าไหร่นะครับเว้นเว้นสัญลักษณ์ Ford พร้อมกับกล้องหลังนะครับ ฝาท้ายโอเคแล้วก็ขาดไม่ได้เลย ปั๊มฝาท้ายกระบะนะครับอันนี้คือปั๊มเลยไม่เป็นสติกเกอร์แล้วนะครับสัญลักษณ์ Ranger นะครับอ่าแล้วก็ กันชนท้ายนะครับเป็นสีกาไฟนะครับเซ็นเซอร์ ทั้งสี่จุด นะครับ อยู่ครบเลยโอเคเดี๋ยวเราแวะมาดูด้านในกันนิดนึงเดี๋ยวแม็กพามาดูชมด้านในเพราะด้านในหล่อมาก เดี๋ยวเรามาดู นะครับอ่าอันนี้คือด้านในนะครับพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะครับอ่าเป็นอ่า push start นะครับ ระบบ push start นะพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับกับ cruise control นะครับอ่าฝั่งฝั่งซ้าย cruise control ฝั่งขวาเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับตัวนี้หน้าจอนะครับหน้าจอแปดนิ้วนะครับหน้าจอดิจิตอลแปดนิ้วนะครับฝั่งซ้ายนะครับหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ โอเค นะครับอ่า กระจกนะครับตัดแสงนะกระจกตัดแสงมีที่เสียบด้วยนะครับมีที่เสียบกล้องด้วย โอเคอันนี้เป็นตัวออโต้นะครับเพราะว่าตัวของเขาจะเป็น wireless charge และ Type C อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องต่อสายได้นะครับส่วนเบาะนะครับเบาะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะ เป็นเบาะหนังนะครับขลิบส้มนะ ตีสัญลักษณ์โลโก้ Wildtrak นะครับที่เบาะอยู่แล้วด้วยนะครับ อ่าอันนี้ปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวชมกันอีกทีนึง ก็พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับ Wildtrak นะครับราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับทักมาทางเพจหรือทักมาทาง ข้อความนะครับ แล้วก็แม็กฝากเบอร์โทรไว้นิดนึง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับเพจนะครับเพจเป็น Ford Ford ป้ายแดงนะครับโปรแรง by Max นะครับแล้วก็ตอนนี้มีช่องทาง YouTube นะครับช่องทาง YouTube แม็กฝากไว้ด้วย Mcford นะครับ Channel นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดเข้าไปดูคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้องนะครับพาพาชมรถรอบคันอีกทีนึงลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับจะแต่งแบบนี้หรืออดูเป็นไกด์ที่จะ แต่งตามนะครับ แต่งได้เลยทักมาได้เลยเดี๋ยวแม็กจัดส่งให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้แม็กฝากคลิปไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ